โอ้โหจารย์เลือกหัวข้อมาผมนี่ปวดหัวเลย
<laughs> มันมีอะไรน่าปวดหัวหรือปวดตอนนี้
<laughs> คือไม่ใช่แค่ผมผมว่าคนดูก็ปวดหัว <laughs> ก็คือเรื่องของงบดุลครับ
งบดุล
ใช
ฟังเป็น่ไงฟังชื่อรู้สึกเป็นไง
อะไรดุลๆก็ไม่รู้
ปวดหัวยุ่งยากเพราะเป็นเรื่องของบัญชีใช่ไหมแล้วสมัยต่อนเรียนในบัญชีชอบกันไหมล่ะ
ใช โอ้โหผมนี่อย่างเกลียดเลยพูดตรงๆ
<laughs> ทีนี้งบดุลงบบัญชีที่เราเรียนในอดีตนะครับเป็นงบเราเรียนเรื่องของการทำงบของบริษัท
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมของนิติบุคคลที่เราคุยวันนี้เป็นเรื่องของงบดุลส่วนบุคคลของพวกเราเองเลยซึ่งไม่มีสอนในมหาลัยมันจำเป็นต้องทำเพราะว่าทำเพื่อที่จะนำไปสู่การวางแผนการเงินที่ถูกต้องเราจะวางแผนการเงินว่าอนาคตต้องมีเท่าไหร่ไม่ได้ถ้าเราไม่รู้วันนี้มีอยู่เท่าไหร่งั้นงบเดิมทีชื่อมันชื่องบดุลนะเขาเรียกงบดุลปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนชื่อจากงบดุลมาเป็นงบแสดงฐานะทางการเงินไปแล้ว
อัปเดตหน่อย
งั้น คือเมื่อก่อนเนี่ยงบดุลแล้วค่อยแปลว่าคืออะไรวะแปลว่างบแสดงฐานะทางการเงินก็เลยมีคนสงสัยมึงจะแปลทำไมงั้นมึงใช้ชื่อใหม่ไปเลยว่างบแสดงฐานะทางการเงินไปเลย
<laughs> จบ
จะได้ชัดๆง่ายๆเดี๋ยวนี้กระทั่งในตลาดหลักทรัพย์นะหุ้นนะก็ไปดูได้นะเข้าไปในเว็บไซต์นะไม่มีแล้วนะงบดุลนะ
เปลี่ยนแล้ว
ก็เปลี่ยนเป็นงบแสดงฐานะทางการเงินไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ใช่ครับคืออย่างวันพุธที่เราดูกันเนี่ยก็จะเห็นอยู่เลยครับงบแสดงฐานะการเงิน
จะขึ้นงบแสดงฐานะทางการเงินแล้วเราจะทำกันทำไมตัวนี้นะครับใครที่เคยมาสัมมนาทางการเงินกับพวกเราซึ่งเราจัดเป็นประจำทุกเดือนนะครับอย่างรอบเดือนกุมภาพันธ์ปี2567ที่จะถึงนี้เราก็จะมีจัดนะครับอยู่2วันนะครับโดยวันแรกจากวันที่17กุมภาพันธ์เวลาบ่ายโมงถึง4โมงเย็นที่ห้องประชุมแมคโดนัลด์พาซิโอทาวน์รามคำแหงนะครับสำหรับนี่เป็นบ่ายวันเสาร์ส่วนท่านที่สะดวกตอนเลิกงานเจอกันที่แมคโดนัลด์กลาสเฮาส์รัชดานะครับจะจัดกันวันที่27กุมภาพันธ์เวลาตอน 6:30 นถึง 3 ทุ่มครึ่งในตอนเย็นหลังเลิกงานนะครับ
ช่วงหลังเลิกงานสำหรับพนักงานมนุษย์เงินเดือนเลยรอบนี้
นะครับก็มาเรียนรู้จะวางแผนการเงินต้องเริ่มที่อะไรและหนึ่งในคอร์สที่เราคุยในวันนั้นคือเรื่องการทำงบการเงินส่วนบุคคลนี่แหละครับ นะครับแล้วก็ทำกันยังไงเรามาดูกันก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ส่วนท่านที่อยากจะมางานสัมมนาที่เราคุยเมื่อสักครู่นี้ทำไงครับพี่นิด
เดี๋ยวผมจะขึ้นไลน์ไว้ข้างล่างนี้นะครับทุกคนก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับแล้วก็บอกว่าอยากจะมางานสัมมนานี้นะครับค่าใช้จ่ายก็แค่คนละ 1,500 แค่นั้นเองครับตอนนี้เราคิดกันถูกๆความรู้การเงินนะครับเราก็ให้เต็มที่แล้วก็ราคายังถูกอยู่
ครับโดยราคานี้อาหารเครื่องดื่มสั่งมาทานได้ไม่จำกัดสั่งมาทานในห้องสัมมนาได้เลยนะ
ใช่ครับฟังไปกินไปจอยๆครับไม่ซีเรียส
ครับ ท่านที่มาสัมมนาคือใครที่มาภาคบ่ายของที่พาซิโอแนะนำว่ามาทานเที่ยงที่นี่เลย
ใช่ครับก็คือ
ทานเที่ยงอยู่ในงบเลยนะครับ
มาเย็นก็มากินมื้อเย็นนี้เลย
ท่านที่มา มื้อเย็นรอบเย็น 6:30 นที่รัชดานะครับแนะนำว่ามื้อเย็นมาทานที่นี่เลยนะครับ
ใช่ครับ
อยู่ในงบไปแล้วนะครับ
ชิวๆ
นะครับเอามาเรามาคุยเรื่องการเขียนงบดุลหรืองบแสดงฐานะทางการเงินส่วนบุคคลกันเขียนกันยังไงนะครับตัวอย่างการเขียนงบดุลส่วนบุคคลนะครับหรืองบแสดงฐานะการเงินส่วนบุคคลหลักการของมันก็คือดูว่าสถานะทางการเงินของเราปัจจุบันนี้แข็งแรงไหม
ครับ
รวยไหมลำบากไหมอยู่ที่งบเนี่ยแหละครับโดยงบนี้จะแยกเป็น2ฝั่งก็คือง่ายๆนะฝั่งซ้ายคือสินทรัพย์ที่เรามีนะครับฝั่งซ้ายสินทรัพย์ทั้งหมดที่เรามีฝั่งขวาหนี้สินที่เรามีหนี้สินที่เราจ่ายคืนต้องจ่ายคืนนะใช่ไหมแยกแค่2ฝั่งแค่นี้ใช่ไหมที่ฝั่งซ้ายไอ้สินทรัพย์ที่เรามีเราไปดูว่าสินทรัพย์ทั้งหมดที่มีเนี่ยมีสินทรัพย์อะไรที่พอจะตีเปลี่ยนมาเป็นมูลค่าทางการเงินได้ตีมูลค่าได้มีอะไรบ้างซึ่งจะแยกแบบนี้ฝั่งของเงินสดหรืออะไรที่เทียบเท่าเงินสดทั้งหลายนะครับที่ไม่เกี่ยวกับลงทุนเช่นเงินฝากแบงค์นะครับทั้งทุกประเภทออมทรัพย์ประจำสหกรณ์อะไรทั้งหลายหรือมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์ประกันชีวิตซึ่งหลายท่านอาจจะไม่รู้ว่ามันมีอยู่นะ
อ้าวไปเปิดกรมธรรม์กัน <chuckles>
กรมธรรม์มันอยู่จะมีมูลค่าเงินสดกรมธรรม์ประกันชีวิตอยู่นะครับส่วนวิธีดูยังไงสามารถถามตัวแทนท่านหรือใครที่มางานสัมมนาพวกเราก็สามารถมาถามได้ว่าผมดูยังไงว่าณปีนั้นมันมีเท่าไหร่คือพวกนี้มีสิทธิ์เอาไปใช้ได้ตามกฎหมายนะครับงั้นอะไรที่เทียบเข้าเงินสดแปลงเป็นเงินสดได้เร็วที่ไม่เกี่ยวกับการลงทุนอยู่ในช่องแรกก่อนช่องที่2ก็เป็นสินทรัพย์ที่เป็นเพื่อการลงทุนเช่นพวกกองทุนรวมพวกProvident Fund นะครับหุ้นนะครับพวกกรมธรรม์พวกการลงทุน Unit Link หรืออสังหาตีเป็นมูลค่าเป็นเงินได้เท่าไหร่อะไรที่เกี่ยวกับการลงทุนนะอสังหานี่ต้องไม่ใช่อสังหาเพื่ออยู่อาศัยนะเช่นคอนโดปล่อยเช่าอะไรพวกนี้นะครับได้นับได้ตึกอาคารที่ปล่อยเช่านับได้ครับอยู่ในฝั่งนี้ครับเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนที่ดินได้ครับที่ดินที่ไม่ใช่อยู่อาศัยนะได้ก็คือเราไม่ได้ใช้เพื่ออยู่อาศัยนะแล้วไปดูว่าราคาน่าจะประมาณสักเท่าไหร่นะครับบางคนไม่รู้ราคาซื้อขายเท่าไหร่ก็จะเช็คเข้าไปในเว็บไซต์กรมที่ดินราคาประเมินก็ได้แล้วดูว่าเนี่ยใส่เป็นช่องราคาเท่าไหร่ครับจากนั้นมีทรัพย์สินที่ใช้ส่วนตัว
จะเป็นพวกที่ดิน
เนี่ยมาอยู่นะส่วนตัวเราไม่ได้ลงทุนไม่ได้ไว้เพื่อขายอะพี่บ้านพักอาศัยเดี๋ยวนี้ราคาเท่าไหร่แล้วนี่บ้านพักอาศัยบางคนก็บอกว่าเอ๊ะผมก็ผ่อนร่วมชื่อน้องชื่อพี่ชื่ออะไรพวกนี้ใส่ยังไงก็ใส่ตามส่วนนะครับ3คนพี่น้องก็หาร3 นะครับว่าราคาประมาณเท่าไหร่รถยนต์มีกี่คันล่ะในบ้านตอนนี้ก็เช็คกับเลยเว็บไซต์รถมือ2ราคารุ่นของเราเหลือเท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยครับพวกเครื่องเรือนที่แปลงเป็นมูลค่าได้เช่นดูโต๊ะไม้เฟอร์นิเจอร์ตีได้ไหมล่ะ
อืม อืม
ก็ใส่ไปเลยเครื่องประดับนะครับกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรพวกนี้นะครับใส่ไปได้เลย
อุ๊ยแล้วอย่างพวกของเล่นอย่างเงี้ยอาจารย์ผมสะสมของเล่น
นาฬิกา สะสมของเล่น
เออ
คือของเล่นบางประเภทมันราคาไม่ลงก็มีนะ
ขึ้น
มีขึ้นด้วย
ไอ้บางตัวที่ผมเล็งไว้อะราคาตอนนี้เป็นแสนแล้วอะ
ซึ่งของเล่น อย่างเงี้ยนะครับแล้วบางคนมีสะสมพวกนี้บางคนพอเล่นๆไปเงี้ยพอสนุกเบื่อได้ราคาขายก็มีนะ
โอ้โฮ ใช่ครับ
นะครับซึ่งพวกนี้บางคนก็จะไปใส่ในทรัพย์สินลงทุนก็มีบางคนนะ
อืม
บางคนถือเป็นลงทุนอยู่บางคนถือเป็นส่วนตัวได้ไม่ผิดครับไม่มีปัญหาอะไรเพราะเราไม่ได้ทำข้อสอบโอเคไหมใส่ตรงไหนเราเข้าใจแล้วกันมันคืออะไรของเราอะนะ
อืม
แล้วก็รวมทั้งหมดนะครับว่าทั้งหมดเท่าไหร่บางคนพวกนาฬิกานะฮะกระเป๋าแบรนด์เนมพวกนี้นะ
ใช่ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาอย่างพวกนาฬิกาหรูๆอ่ะมันราคามันขึ้นนะไม่ลงนะใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เพิ่งมามีตอนนี้เตรียมกล่าวว่าราคานาฬิกาหรูเริ่มลงเว้ย
เพชรก็ลงนะครับช่วงนี้ เจอเพชรแลบเข้าไป <chuckles> ร่วงเลย
ใช่มีก็ดูว่าราคาประมาณเท่าไหร่แล้วก็ใส่ไปในเนี่ยฝั่งตรงนี้ครับฝั่งของสินทรัพย์จากนั้นเราก็รวมทุกช่องสินทรัพย์รวมเราเป็นเท่าไหร่นะครับพอรวมเสร็จเรียบร้อยไปฝั่งฝาพี่เรามีหนี้สินอะไรบ้างล่ะเงินกู้บัตรเครดิตเรามีไหมระยะสั้นที่ต้องจ่ายคืนเร็วๆเช่นพวกเงินเบิกกันบัญชีสินเชื่อส่วนบุคคลบัตรเครดิตจะอยู่ในหนี้สินระยะสั้นนะครับพวกหนี้สินระยะยาวที่ได้ผ่อนกันยาวๆหน่อยฮะ5 ปี 7 ปี 8 ปี 10 ปีขึ้นไปทั้งหลายก็มาอยู่ในฝั่งหนี้ระยะยาวอะไรบ้างครับสินเชื่อบ้านหนี้ลงทุนในอสังหาเราแยกเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าอย่างบางคนบ้านที่ผ่อนที่อยู่ก็มีผ่อนเพื่ออยู่บางคนผ่อนคอนโดเช่ามีไหมมีทั้งสองอย่างเลยก็แยกกันนะครับแยกจะได้รู้ว่าเราเป็นสินเชื่ออะไรเท่าไหร่อยู่เงินกู้ซื้อรถยนต์นะครับหรือมีผ่อนให้คู่สมรสอยู่ไหมนะครับเงินกู้กยศมีไหมพวกหนี้สินระยะยาวก็ใส่ตรงนี้รวมหนี้ยาวเท่าไหร่รวมหนี้สั้นเท่าไหร่นะครับจากนั้นเราก็รวมหนี้ทั้งหมดใช่ไหมจะเห็นว่ามีช่องความมั่งคั่งสุทธิความมั่งคั่งสุทธิแปลว่าอะไรครับแปลว่าไปเอาไอ้ฝั่งซ้ายนะครับรวมยอดรวมตรงนี้ฝั่งซ้ายสินทรัพย์รวมเท่าไหร่นะครับตั้งลบด้วยหนี้รวมครับลบด้วยหนี้รวมสินทรัพย์ตั้งลบหนี้รวมจะเท่ากับความมั่งคั่งสุทธิความหมายแปลว่าสินทรัพย์ลบหนี้สินจริงๆแล้วเราเป็นเจ้าของจริงๆเท่าไหร่เช่นสมมติรถ1คัน
อืม
BBM ราคา5ล้านใช่ไหมหักหนี้ไปนั้นเหลือเท่าไหร่ที่เป็นของเราเหลือหูช้างสักข้างไหมอะไรพวกนี้จะได้รู้มันคืองบแสดงฐานะทางการเงินส่วนบุคคลไงถ้าเป็นบัญชีธุรกิจก็คืองบเขาเรียกงบแสดงฐานะการเงินหรืองบดุลนั่นแหละก็คือสินทรัพย์ของ ทั้งหมดที่เรามีเท่าไหร่หนี้สินเรามีเท่าไหร่หักแล้วเหลือเป็นของส่วนของเราเท่าไหร่
อืม
ถ้าในงบของเซ็ตก็จะงบแสดงฐานะการเงินส่วนบุคคลก็จะมีสินทรัพย์มีหนี้สินจะแยกเป็น2ตัวเห็นไหม
ครับ
แล้วก็พอลบเสร็จปั๊บมันจะมีว่าเหลือส่วนผู้ถือหุ้นเท่าไหร่
อืม
นั่นคืองบแสดงฐานะการเงินของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์อะไรทั้งหลายหรือนอกตลาดก็เหมือนกันก็ทำแบบนี้ส่วนบุคคลก็เช่นเดียวกันก็คือเอาสินทรัพย์ลบหนี้สินเสร็จเหลือเป็นส่วนของเราเท่าไหร่ที่เรามีสิทธิ์ใช้ได้ตามกฎหมายเลยเท่าไหร่เพื่อนำไปสู่การวิเคราะห์ ratio ทางการเงินที่สำคัญเช่นวิเคราะห์ว่าหนี้สินเราเนี่ยเกินสัดส่วนที่ควรเป็นไหมตามมาตรฐานหรือหนี้ยอดหนี้ระยะสั้นเกินมาตรฐานไหมหรือสินทรัพย์นี่เนี่ยสินทรัพย์คนที่เป็นสภาพคล่องแปลงเป็นเงินสดได้เร็วมีน้อยเกินไปไหมคือบางคนสินทรัพย์เยอะก็จริงนะแต่สภาพคล่องต่ำมากอะเพราะสภาพคล่องต่ำมันซีเรียสแต่เป็นทุกข์นะมันจะแค่รวยแต่ไม่รวยนะ
เจอมาแล้วครับ <chuckles> มีเป็นพันล้านเลยสภาพคล่องแทบจะศูนย์
ใช่ไหม แต่ว่า สภาพคล่องแทบไม่มีอันนั้นเขาต้องเก่งในการระบายของเขาออกได้จริงๆนะนั้นผมเคยเจอในกวนก็ปฏิมาตีก็เครียดมากคุยไปคุยมาไม่มีอะไรดูเขารวยแหละแล้วก็ดูรวยด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเป็นพวกสินทรัพย์ที่มันไม่มีสภาพคล่องเลยงั้นชีวิตก็จะเครียดหน่อยนะครับเพราะเราต้องบำรุงสินทรัพย์สภาพคล่องสักกี่เปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะครับพวกนี้ก็จะมีคอร์สมีวิธีในการวางในการคิดอยู่นะครับบ้านพักอาศัยเราเยอะเราใหญ่เกินไปไหมสินทรัพย์ของเราประมาณ
อืม
90% เป็นบ้านพักอาศัยอยู่เงี้ยไม่ใช่สินทรัพย์ลงทุนนี่ก็น่าเป็นห่วงครับนี่คือตัวอย่างคร่าวๆในการเขียนงบดุลส่วนบุคคลหรือก็คืองบแสดงฐานะการเงินนั่นเองเขียนเพื่อมาวิเคราะห์ว่าสถานการณ์ของเราหนี้สินหนักไปไหมสถานการณ์ของเราสินทรัพย์สภาพคล่องต่ำเกินไปไหมหรือสถานการณ์ของเรา สินทรัพย์สภาพคล่องเยอะแต่ไปอยู่ในสินทรัพย์ที่ไม่งอกเงยเกินไปไหมและทั้งหมดนี้ควรต้องมีสัดส่วนอะไรประมาณเท่าไหร่ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมนะครับก็สามารถมาพบกันในงานสัมมนาวางแผนการเงินส่วนบุคคลได้ว่าสภาพของเราเนี่ยควรต้องวางแผนให้มีสินทรัพย์อะไรสักประมาณเท่าไหร่ก็สามารถที่จะแอดไลน์นะครับสมัครเข้ามาอย่า walk in นะเพราะว่าที่นั่งจำกัดจริงๆครับห้องประชุมก็ไม่ได้ใหญ่มากครับเป็นการสัมมนาแบบ close up exclusive เลยแหละครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks ก็ได้ ใครอยากมางานสัมมนาครับ ก็ add ไลน์มาได้เลย
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บางคนอาจจะแบบเห็น งบฐานะการเงินเหรอ <laughs> ไม่กล้าทำเดี๋ยวรู้ฐานะตัวเอง
<laughs>